ครับ สวัสดี FC สุผู้สุคนครับ อยู่ดีสำบาย อยู่ดีมีแฮง สวัสดียามมื้อเช้า มากับอากาศเย็นๆ ครับ อากาศเย็นๆ ลมวีวีจักหน่อยกับพิเชษฐ แฟมิลี่นะครับ บ่ได้เจอกันโดนนะครับ มื้อนี้ก็เลย <coughs> เป็นมื้อพิเศษอีกมื้อหนึ่งนะครับ ของนางเอกประจำช่องนะครับ ก็คือคุณภรรยานั่นเองนะครับ ก็มื้อนี้เป็นวันเกิดเพิ่นนะครับ ครบรอบวันเกิด ยามมื้อเช้าก็ไปส่งไปเฮ็ดงานแล้วครับ มื้อแลงก็ยังสิมีหยังเซอร์ไพรส์นะ ปีหนึ่งก็มีเทื่อเดียวครับวันเกิดเนาะ ก็เลยมาทักทายพี่น้องป้องปายนะครับ บ่ได้พ้อกันโดน ก็เลยคิดฮอดนะครับ แต่ว่าก็หาโอกาสที่สิถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง ก็บางเทื่อก็โอกาสก็บ่พร้อม บ่อำนวยปานใดนะครับ ถือโอกาสสวัสดีปีใหม่นำนะครับ ยังบ่สายนะครับ ถือโอกาสสวัสดีปีใหม่ ปี 2564 นะครับ ก็ให้อยู่ดีมีแฮงสู่คู่สู่คนนะครับ FC ผู้ติดตามทางช่องพิเชษฐ แฟมิลี่นะครับ ก็ให้อยู่ดีมีแฮงสู่คู่สู่คนเด้อนะครับ สำหรับปีใหม่นะครับ การงานก็ให้เจริญก้าวหน้านะครับ สู่คู่สู่คน ร่ำรวยตลอดปี 2564 แล้วก็ปีต่อๆ ไปนะครับ อย่าเจ็บ อย่าไข้ อย่าจน มีแต่รวยๆ ยิ่งขึ้นไปนะครับ ก็เดี๋ยวตอนเช้าก็ทักทายส่ำนี้ก่อนครับ เดี๋ยวจั่งใดช่วงแลงๆ ก็สิหาแนวเซอร์ไพรส์ครับ เจ้าของวันเกิดเพิ่นนะครับ ก็คือคุณภรรยาล่ะครับ นางเอกประจำช่องพิเชษฐ แฟมิลี่นะครับ ก็เดี๋ยวจั่งใดเดี๋ยวมื้อแลงก็ไปเบิ่งกันต่อครับ ว่าสิมีหยังเซอร์ไพรส์เพิ่นนะครับ ในวันเกิดปีนี้เนาะ กับปีที่ผ่านๆ มาก็เซอร์ไพรส์กันเล็กๆ น้อยๆ นะครับ ก็สังสรรค์กันสองคนนะครับ กินข้าวอยู่เฮือนปกติแหละครับ แต่ว่าก็มีสิ่งเล็กๆ น้อยๆ มอบให้เพิ่นทุกปีนะครับ ปีนี้ก็คือกัน ก็สิหาแนวเซอร์ไพรส์นำนะครับ เดี๋ยวจั่งใดคอยติดตามเบิ่งว่าสิเป็นจั่งใดนะครับ สำหรับวันเกิดนางเอกประจำช่องปีนี้ครับ เดี๋ยวไปติดตามกันเด้อมื้อแลงครับ